สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูโรป้าลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโบโดกิมคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเรนวานิซีเร และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 15 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 4 ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อาโมริม เพิ่งจะบุกเจ้าอิปสวิชมา 1-1 ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเลนี่โยโร วิกเตอร์ลินเดเลฟกับแฮร์รี่แม็กไกว3แข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่งคาดว่าอาโมริม เตรียมวางหมากให้มาร์คัสแรดฟอร์ดออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้บรูโน่แฟร์นันเดสกับอเลฮานโดนกานาโชเป็น2กลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโบโดกิมกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้โบโดกิมของกุนซือเคยทิวคนุเซนเพิ่งจะบุกเอาชนะออสมา 2-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อดาดินบาซี ซามูเอลราคอสกี้ กาอูเต้เวติก และซีวสไคเดเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คคาดว่าคนุเซนเตรียมจัดทัพให้อันเดรสเฮลเมอร์เซน เยนเฮาเก้และฟิลิปซิงเกอร์นาเกิลผนึกกำลังกันล่าตาข่ายในแดนหน้าตามระเบียบ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยอันเดรโอนา นุสเซมัสราอุย มัตไทสเดลิก ลุกชอ อามัดดิยันโล คอบบี้เมนู มานูเอล อูกาเต ดิโอโกดาโล บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโดนกานาโช มาร์คัส แรดฟอร์ด โบโดกิมจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยนิกิต้าไฮกิน เฟรดริกสโยโวน วิลลาดนิลเซน โอดินบิยอตุฟ เฟรดริกบิยอคาน ฮาคอนเอฟเยน พาทริก อุนริกซอนเซน อันเดรสเฮลเมอร์เซน เยนเฮาเก ฟิลิปซิงเกอร์นาเกิล ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน แมตช์นี้เชื่อว่าลูกทีมของรูเบน อาโมริม จะรวมใจกอดคอกันเปิดรังไล่ยำคู่แข่งได้ไม่ยากนักแม้ล่าสุด ในลีกจะประเดิมด้วยการบุกเจ้าอิปสวิช1-1 ทั้งที่ออกนำไวเพียงไม่ถึง2นาทีแต่ก็เซฟผลที่ต้องการไม่ได้อย่างไรก็ดีนัดนี้กับการได้บู๊ในโอลด์แทราฟฟอร์ดน่าจะพอดึงความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งแถมนัดนี้มีขุมกำลังต่างๆก็อาจจะมีซึมซับระบบการเล่นใหม่ได้มากขึ้นกว่าเดิม ประกอบกับทีมเยือนโบโดกลิม ที่อาการยังน่าเป็นห่วงแม้ล่าสุดจะปลดล็อกเอาชนะออสมาได้2-0ก็จริงแต่ก่อนหน้านั้น4เกมไทยกูเวที่กลับไม่ชนะใครเลยทำได้แค่เสมอ2แพ้2และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ10 ตุงท่วนดูจากสภาพแล้ว หากต้องเจอกับแนวรุกที่ตอนนี้กำลังกระหายน่าจะไม่รอดพ้นความยับเยินที่ต้องเผชิญแน่ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 80% เปอร์เซ็นต์ที่โบโดกิมจะชนะอยู่ที่ 10% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโบโดกิมไปด้วยประตู3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ